อธิษฐานนะ เลย เชิญติปิยะสกรังปริยติปิยสิทธยติปนังคารยติโกรติปยติกนังกราจีตุขอนเชิญแม่ตะเคียนไปอยู่ที่สำนักสงฆ์อะไรนะ บ้านนาของกลาง ไปข้างหน้าเยอะๆเลย
29/8เด้อ
ต้นตะเคียนนี้ขึ้นมาจากไหนครับ
ขึ้นมาจาก คลองหลังบ้านนี่แหละครับ
โอ้โห เอามาไว้นานยังครับ
เอามาไว้ตั้งแต่ปีประมาณปี59ครับ2559
แล้ววันนี้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนครับอัญเชิญไปอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้จะอัญเชิญแม่ตะเคียนไปอยู่ที่ สำนักสงฆ์บ้านนาคลองกลางครับ
แล้วมาอยู่ที่นี่เคยได้โชคได้ลาภไหม
เคยได้ ประมาณ20งวดครับ ตั้งแต่หลังเดือนมกรามาก็ คิดออกมาเองว่าอยาก อัญเชิญท่านแม่ตะเคียนนะครับ ไป ไปไว้ที่สำนักสงฆ์วัดนาคลองกลาง คิดออกมาเองเลยครับ ไม่มีอะไรที่จะมานั้น เมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยคิดเลย แต่เพิ่งหลังมกรามาผมคิด แล้วก็อยากอัญเชิญแม่ตะเคียนไป ที่วัดนาคลองกลางนะเพื่อให้ชาวบ้านไปกราบไหว้บูชา
สร้างบารมี กราบไหว้สร้างบารมี
สร้างบารมีแล้วก็ลูกหลาน ที่เกิดมาใหม่ทั้งหลายก็
จะได้เห็น
จะได้มากราบไหว้บูชา ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดสำนักสงฆ์วัดนาคลองกลางครับ
เสี่ยประโมทลูกพรหมนะท่านก็ได้อัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ มาไว้ที่สำนักสงฆ์นาคลองกลางแห่งนี้นะครับ
จะภาพไม่คนละก้าวก้าวอย่างเดียวยังไงจะรวย แม่สร้อยแก้วแม่สุพรรณี นางองค์สององค์ครับ โออนันตนาคราช อนันตนาคราชเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าขออภัย อายติกราเตกตังกรยนังกิตโตปตายเตกราหายโตเปกยันทิมายติอติกรติเปติยหาโรโกเปยจัสสรยนะมนังอันติกรอายตากริมันติกรปฏิปรายหาโรโอมโกติกรังชัยวันนี้วันนี้ให้รวยรวยรวยกันทุกคนอมนิงาอาตากริยติปิโอมริ ปุริมา เจ้าพ่อกากเพชรมาอำนวยพรให้นะลูกนะ สาธุ ขี่รถผ่านมามันไม่บอกกูเลย รวยรวยรวยกันทุกคนนะลูกได้กันมา อย่าลืมว่ารถใส่แม่มากันแล้วกัน
เอา9693นะฮะที่ใส่แม่มา 72 ตัวหน้า 72 9693เฮงเฮงรวยรวยรวยทุกท่านขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่าน
นี่งวดรวยกันตลอดนะลูก ยังไงวัดเราจะดี
325 ภูกากเพชร
ที่แรกโดดไป3ม้วน
กากเพชร
ที่สองมา2ม้วนที่สามไป5ม้วน
แห่งเขาลูกช้าง
เพิ่นโอเค
จุดอีกเนี่ยเหรอ
มึงไม่จุดประทัดหรอก
อันสุดท้าย
เลข
เฮงเฮงรวยรวยรวยทุกคนทุกคน
30 เอ้า5ไอ้853
ติยาเตเหตุสัตนิจุปุมปุมเสนียงขานขอให้รวยรวยวัดขอให้เจริญเจริญนะลูกนะให้ลาดยางเข้าวัดเลย
โอ้ยเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับเฮงเฮงรวยรวย เพิ่นบ่ให้เพิ่นให้ไปไงบาดนี้
รวยรวยแปลเข้า
งวดนี้นะฮะเจ้าแม่ตะเคียนทองสำนักสงฆ์หน้าของกลาง
ก็ทำอย่างนี้
ก็ขออนุโมทนาน้ำเด้อสาธุแม่นผู้ใดดวงดีนะครับเนาะ หางประทัด530
ก็ขายสองมือเลย ไม่อ่านเนี่ยหวะ นี่ไง เดี๋ยวรักแอบดัด
จะมาส่งแม่ตะเคียน
พร้อมเพย์จ้ะ ยืนยันอันนี้จะแบ่งบ่เนี่ยตัวไหนแบ่งบ่ บ่ได้แบ่งสองใบเลย
แม่ยายโชคดีเด้อแม่ยายสุขภาพแข็งแรง นะครับเพื่อโชคดี
คนละก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย บ่ได้มาให้วันแกล อยู่บ้าน